การควบคุมฝูงชน ผู้เข้ารับการฝึกจำนวน สี่สิบสี่ นาย ทำการฝึกโดยร้อยตำรวจเอกชาตรีวงเทพ รองผู้กับรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง
แต่ตัวเทส
ควบคุมการฝึกโดยพันตำรวจโทปรัชญาทิศลา สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง กำกับการฝึกโดยพันตำรวจโทอุทัยคำแสน รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางค่ะ
หลายที่อ่ะ นี่
การฝึกชุดควบคุมฝูงชนเป็นการฝึกในระดับหมวด
มีตัว
ในลำดับแรกจะเป็นการฝึกการใช้กระบอง
วีแคท
ท่าพัก ท่าเฉียงอาวุธ ท่าเฉียงอาวุธตามระเบียบพัก ท่าตีอยู่กับที่
ยกมือเป็นหลัก
และท่าตีประกอบการเคลื่อนที่
ปิดระยะ จัดแถว
เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ย เขามารวมปุ๊บ มันก็วิ่งไปตัวเนี้ยแต่มันเพียงแค่ว่ามันอยู่ตรงไหนมันก็วิ่งไป มันเดินมันวิ่งมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไง
ยกมือเป็นหลัก เปิดแถวสำหรับการฝึก
อ่าเขามันจะอย่างอื่นได้ก่อน
ระยะต่อระยะเคียงสองช่วงแขน
ได้กันได้หมดติดตามลูกเมีย
จัดแถว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่น
มันเหมือน
มันต้องต้อง
ไม้ไม้
เข้าในกลุ่มเหรอ
หนึ่งไม้ไอโฟนอ่ะ
ถ้าเขาอยู่กับเข้าในกลุ่มของ
ตามระเบียบ
ไม่ต้องเชิญเขาเลยเปิด ปุ๊บ เชิญเชิญได้
ตรง เสียง เสียงอาวุธตามระเบียบ โอ้ ตรง เรีย เอา เสียง เอา ตีบนด้วยปลายกระบอง ตี ตีบนด้วยด้ามกระบอง ตี ตีล่างด้วยปลายกระบอง ตี ตีล่างด้วยด้ามกระบอง ตี แทงด้วยปลายกระบองแทง แทงด้วยด้ามกระบอง แทง ระแพ้ทำ ตีเจ็ดท่าติดต่ออยู่กับที่ ตี ตีเจ็ดท่าติดต่อประกอบการเคลื่อนที่
นายประธานนี่หนึ่ง
ตี เรีย ยกมือเป็นหลัก ปิดระยะ จับเท้า พักฟังเรียกแถว
ต่อไปเป็นการฝึกในรูปแบบขบวน แบบเก่า ซึ่งประกอบด้วยรูปขบวนหน้ากระดานรูปขบวนบันไดซ้ายรูปขบวนบันไดขวา รูปขบวนลิ่มและรูปขบวนดาวว่าว
หมวดหนึ่งฟังเรียกแถว ตัวแถวตอนจับดิ พักฟังเรียกแถว หมวดหนึ่ง ขบวนหน้ากระดาน จับดิ
สำหรับรูปขบวนหน้ากระดานใช้ในกรณีที่ต้องการกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าในพื้นที่หรือเป็นการตรึงกำลังกับกลุ่มผู้ชุมนุม
พักฟังเรียกแถว หนึ่ง ขบวนบันไดขวา จับดิ
รูปขบวนบันไดขวาใช้กรณีที่ต้องการผลักกลุ่มผู้ชุมนุมไปทางด้านขวา ซึ่งปกติจะมีการเคลื่อนที่
หมวดหนึ่ง ขบวนบันไดซ้าย จับดิ
รูปขบวนบันไดซ้ายต้องการผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมไปทางด้านซ้าย
พักฟังเรียกแถว
โลหนึ่งสองสาม
หมวดหนึ่ง สู่ขบวนลิ่ม จับดิ
สำหรับรูปขบวนลิ่มใช้ในกรณีที่ต้องการแยกกลุ่มผู้ชุมนุม ซึ่งมีจำนวนมากให้เป็นกลุ่มเล็กๆโดยมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
พักฟังเรียกแถว
สำหรับรูปขบวนดาวว่าวใช้ในกรณีที่ต้องการคุ้มกันบุคคลสำคัญหรือ วี พี เคลื่อนไปข้างหน้าหรือไปยังเป้าหมาย ต่อไปเป็นการฝึก ชุดควบคุมฝูงชนระดับหมวดในรูปแบบ ยู เอ็น ซึ่งใช้โล่ ในการประกอบการฝึก สำหรับการฝึกรูปแบบ ยู เอ็น จะมีการเคลื่อนที่ กดดันกลุ่มผู้ชุมนุม
หัวตึง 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 ขบวนหน้ากระดานจับดิ
ในการฝึก ระดับหมวดจะมีการแยกเป็นหมู่ เสร็จแล้วแยกเป็นชุด และแยกเป็นคู่ตรวจ ต่อไปจะเป็นการฝึกในรูปจับกุมแบบต่างๆ การจับกุมแบบหนึ่งเป็นการจับกุมแบบล็อกมีการสอดแขนกดไหล่ ซึ่งสามารถ นำผู้ชุมนุมเคลื่อนที่ไปได้โดยง่าย
สามพัน ถ้ามันอยู่ในเป็นวง
การจับกุมแบบที่สองเป็นการจับกุมแบบล็อกยกตัว การจับกุมแบบที่สาม เป็นการจับกุมแบบพลิกโล่ในกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามเข้าไปผลักดันหรือไปทำร้ายเจ้าที่เจ้าที่จะพลิกโล่เข้าไปการจับกุม
ตั้งขาบ่ตรงนี่
การจับกุมแบบที่สี่เป็นการจับกุมแบบชุดเคลื่อนที่เร็วใช้กำลังหนึ่งหมู่ใช้รถยนต์สองคัน โดยใช้สันแตรยานยาวหนึ่งครั้งเคลื่อนที่ข้างหน้า สันแตรยาวสองครั้ง เคลื่อนที่ถอยหลัง สันแตรยาวสามครั้งพร้อมขึ้นรถ เมื่อได้รับสัญญาณ รถจะเคลื่อนที่ไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเข้าทำการจับกุม เมื่อไปถึงเจ้าที่จะลงทำการจับกุมทันที มีการล็อกตัว เมื่อได้รับสัญญาณแตรยาวสามครั้ง พร้อมขึ้นรถ สัญแตรยาวหนึ่งครั้งพร้อมเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ตามกำหนดที่เขาได้ รถเจ้า แม่